พรนะครับ
คุณรัตนาพร ทรายเมืองมานะครับ ผมจะถามคุณ ในพระคัมภีร์บอกว่ามนุษย์ทุกคนเป็นคนบาปและเสื่อมจากพระสิริของพระเจ้า ท่านยอมรับไหม ยอมรับครับ และท่านเชื่อไหมว่าผู้ที่เชื่อวางใจและต้อนรับพระเยซูเป็นพระเจ้า ท่านก็รับการอภัยบาป และท่านจะได้รับสิทธิเป็นบุตรของพระเจ้าตามพระสัญญานั้น ท่านเชื่อไหม อาเมน ดังนั้นข้าพเจ้าในนามของผู้รับใช้ของพระเจ้า จึงให้ท่านรับบัพติศมาในพระนามพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน